สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับ โดนบ่นไปหนึ่งกระทงแน่นอน ลงไม่ได้ก็ลงไปครับ มันลื่น ถมทางเข้านาครับพี่น้อง ลื่น รอควง รอหน้ามันควงครับเดี๋ยว อืม ขึ้นไหมนี่ ยังไม่ได้ดันเลยพี่น้อง มันลื่นแล้วครับ มาถึงก็เล่นช็อตเด่นให้ดูเลยโอ้แกได้หน้าใหม่เลยนะพี่น้อง อ๋อขึ้นมา ไปไป ลื่นครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะดูคันเขียวถอยเข้ากัน อ๋อเดี๋ยวไปกับคันนี้เลย เอานี่ครับถึงบ่อดินแล้วครับโอ้กว่าจะ มาถึงเสี่ยวุฒิ เสี่ยวุฒิดั้มซิ่ง นี่หยังแม่นหยัง โอ้สงสารคนขับแมคโครครับ มาลอกนาพี่น้อง นี่ได้หน้าเลดใหม่เลยครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุ เหลือกันชนนี่ได้กันชนเสร็จปุ๊บรอทันทีเลย โอ้เด็กก้ามาแล้วครับ คุณตลุบพวน โอ้ดินนี่ ค่อนข้างจะแข็งครับพี่น้อง เป็นดินทามครับ ดินแข็ง ต้นคลิปก็เสี่ยวุฒิก็เลื่อนให้ดูแล้วพี่น้อง โอ้ ฝุ่นตะลุมตุมตำ รอนะพี่น้อง หน้าเลด ไป ไปนำมานี่โอ้ ลั่นลั่นโพด เดี๋ยวไปกับคันเขียวได้ครับ อ่ะคิวถึง ถึงคิวเด็กก้าแล้วพี่น้อง โอ้หมวกนี่ของเสียแน่นอนครับ อืมเป็นอะไรเนาะ เด็กก้าคันนี้ก็หล่อนะพี่น้อง หมวกนี่สวยมากครับ หมวกยื่นน่าจะเจ็ดสิบห้าหรือเปล่า หมวกสองชั้นครับ ใช้เป็นมาร์คทีครับตัวนี้จมวันนั้นครับพี่น้องผมไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปให้ดู ก็ขึ้นไม่ยากครับ โอ้ดินนี่ค่อนข้างจะแข็งครับพี่น้อง ก็วิ่งไกลพอสมควรครับ ไกลมากครับพี่น้อง รถทีมงานจากเมืองสวงครับพี่น้อง อืม เดก้าคันนี้ ถ้าใส่เลดอีกนิดหน่อยนี่สวยเลยครับ พวกแก้มแก้มเลด กระจังเลด แคปเลดโอ้แจ่มสีนี้แจ่มมาก โอ้สงสารแต่คนขับแมคโครเนี่ยแหละฝุ่น ฝุ่นจะนาบเลยพี่น้องฝุ่นเยอะมากครับ ยิ่งดินแห้งๆแบบนี้ฝุ่นเยอะมาก ยอมรับว่าแห้งจริงครับดินนี่ เดี๋ยวไปด้วยครับ ขาเดียวเจ็ดโลสองพี่น้อง ไปกับสิบสี่กิโล ถึงบ้านผมนะไปกับสิบสี่กิโลฮอดบ้านผมเลยสิบสี่กิโลนะกลายบ้านผมอีก
อยู่บ้านไกลสุดกะ ห้าโล ร้าน
ไปครับโอ้เด็กกานิ่ม
แต่ว่าใส่ดินนี่ ดินทราย หามสวนได้สองคัน
วิ่งไกลวิ่งไกล แต่แต่ขาขาเถียวได้กะพอสูอยู่
แล้วสองมันให้สองกว่าครับ
อืมพอสูอยู่
แล้วมันก็ ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีงาน
เก็บงานงานงานเก็บแล้วพี่น้อง
สองเสียบหาล้านหกล้าน
อ่ารถสิ่งรถสิ่ง
รถซิ่งอยากได้หน้าใหม่
รถสิ่งยังไงนะวันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ